ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ ฮะมื้อนี้พอคือเก่าก็นายสร้างน้อยห้อยกระทกหรือนายพันน้อยครับ อ่ะมื้อนี้สิพาพี่น้องมา เลาะยำหนูคือเก่าครับ จากอ่าไตเติ้ลที่เห็นไปบาง <laughs> ต้นคลิปนะครับ พี่น้องเป็น อ่างานกินเลี้ยงแผนกนะครับ ปกติก็ กินเลี้ยงกันทุกๆปีนะครับแต่ว่าช่วงว่าพักหลังนี่หลังจากที่มันติดโรคเรื่องโรคระบาดก็บ่ได้พากันกินเลี้ยงกันจักเทื่อครับ <laughs> บริษัทก็บ่สามารถสิจัดงานเลี้ยงให้ได้นะครับ เนื่องจากว่าป้องกันการระบาดของโรคระบาดแล้วครับ <laughs> เราสิเข้าใจกันดีในเรื่องของโควิดนะครับ <laughs> อ่ะ มื้อนี้ช่วงเช้านะครับแปดโมงหลังเลิกงานสั่งหน่อยดักกลับไว้สิบหลังนะครับ <laughs> มื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งจักหน่อย <laughs> ว่าสิได้ตัวบ่อ่า มื้อนี้สั่งหน่อยบ่ได้มาเลาะตอนเช้านะครับเดี๋ยวก็สิเก็บกลับเลย <laughs> ก็เป็นเวลาทุ่มห้าสิบครับ เดี๋ยวเก็บกลับแล้วเดี๋ยวก็กลับบ้านเลยนะครับเพราะว่ามื้อเช้า น่าจะมีธุระอยู่ครับ <laughs> สิบ่ได้มาเก็บ <laughs> ไปพี่น้องสิบหลัง ยามตอนทุ่มห้าสิบ <laughs> เกือบจะสองทุ่มสิมีความหมานบ่ เอ้ยหกนี่เด้อพี่น้องเลยพุ่น บ่ธรรมดาเด้ครับ ก็ต้องระวังในจักหน่อยแหละ <laughs> หน่อยก็ซ้ำแซมมันน้ำปลานี่แหละครับ ก้อนหน้าน้ำมันท่วมนะครับนี่ปลานี่ หญ้าพวกนี้นี่มันเพิ่งลดครับ <laughs> ไปเบิ่งกันครับหลังแรกสั่งหน่อยไว้นี่แหละ สิมาให้สั่งหน่อยบ่ โอ้ มิดซีรีพี่น้องข้างในมาอยู่ <laughs> ส่งคือบ่เนาะพี่น้องเอ้ย กำลังจะไปครับเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง เฮ้ยแง้มข้างในนั่นกลับหายครับ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หญ้าติงครับพี่น้องหญ้าติง เฮ้ย มันแม่นบ่ล่ะพี่น้องมันแม่นหนูบ่ล่ะ มันคือมิดซีรีแท้ เฮ้ยเห็นไหมครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว <laughs> อยากบ่มั่นใจแล้วเฮ้ยพี่น้องหนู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  ผมเห็นหางแล้วผมเห็นหางอยู่ นั่นนั่นนั่นห้องแล้วห้องแล้ว โอ้โอ้ โอ้ เมียนอยู่เมียนอยู่ โอ้ได้แล้วได้แล้วพี่น้อง โอ้ โอ้เต็มแรกมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวแก้วเออเดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปนะพี่น้อง ต่อไปพี่น้อง นี่ปะ ว้ามีซีรี มาพี่น้อง โอ้ หกแน่ได้ครับ โอ้ โมหกโมเขาได้พี่น้อง โมหกโมเป็นสร้างหน่อย โอ้ เอ๊ะใส่พี่น้อง ใส่ไว้นี่ดีวะ เฮ้ยกลับหายอยู่พี่น้อง โอ้ พี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ยดำคือลืออยู่ เออ อืมเป็นแข็งคือลือติดตั้งยำเลยนี่ ก็เพิ่งสองทุ่มนึง โอ้ เดี๋ยวแขวพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตโอ้ย โอ้ตัวใหญ่ดิตัวเนี้ย ปาดโถ สุดยอดพี่น้อง ไปพี่น้อง สามหลังได้มาสองตัวแล้วครับ นะหมานดีตัวละ ว่าโบหมานเลยเฮ้ย เขาพี่ทางแล้วพี่น้อง อืม ครับผมนะต่อกันหลังที่สี่ หลังที่สี่ว่าจังได สิมีความหมานบ่ โอ้ มีกิมคิมพี่น้องเลย โอ้หลังที่หากระมิดพี่น้องเลย อืม ไปครับพี่น้อง โอ้ไม้นี่ หาหลังครับได้สองตัว ถือว่าคุ้มอยู่พี่น้องคุ้มอยู่ ไปไปเบิ่งไม้นู่นครับไม้นู่นก็หาหลังคือกัน ขับรถไปอีกประมาณสักกิโลนึงนะครับพี่น้อง นะครับ ไม้ที่สองครับพี่น้องโอ้ย ไม้นี่ก็ สุดยอดของมันดีๆพี่น้อง เฮ้ย ระวังเนี่ยนะครับ สายตา ไปไฟบ่ได้ครับ พี่น้อง คือบ่พี่น้อง เสียจักแต้มบ่ อุ้ยกลับหายพี่น้องกลับหาย อุ้ยเสือกโอ้ยพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ย ปืด แก้วแก้วครับแก้วแก้ว วายแต้มที่สาม ปอดพี่น้องเอ้ย อุ้ยใหม่ๆอยู่เลยนี่ อุ้ย อุดหลุดเลยพี่น้องอ้วนตุบเลยวะ อ่ะต่อไปพี่น้อง สั่งมาเฮ็ดไว้อยู่ หลังนี้ โอ้ยมิดอิ่มขิมพี่น้องเอ้ย มึงพี่น้องโอ้ย แดงมาลานอยู่พี่น้องเอ้ย เนี่ยมาตะไกล ดักหนูจอนครับดักหนูจอน ลองเบิ่งแสดงว่าท่านเนี่ยมาเป็นไม้เก่าครับ ไม้เก่าสร้างหน่อยตะกี้แหละครับ แต่เมื่อสองสามอาทิตย์ที่แล้วแหละครับ เลยเขามาเบิ่งนี่ซื้อเห็น ที่อุแถวนี้มันมีขี่อยู่นะครับ <laughs> น่าจะหนูโตสองตัวนี่แหละครับ หนูจอนครับลองเบิ่ง ครับผมพี่น้อง <laughs> เออ เมื่อกี้ เมื่อกี้ว่าสิเก็บกลับตลอบแรกแหละครับ เลย เบิ่งส่งหนูมันบ่ทันได้ออกนะมันหัวค่ำอยู่ซึ่งมันเดือนหงายนะครับ ก็เลย ทดลองว่า อ่ะถิ่มไว้สักรอบ <laughs> สิมาเก็บอีกรอบนี้ครับนี่รอบที่สองครับพี่น้อง นี่ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มพอดีเป๊ะครับ อ่ะ เบิ่งสิมีความหมายบ่รอบนี้สร้างน้อยเก็บกลับเลยนะครับได้บ่ได้ก็สร้างมัน <laughs> พอแล้วสามตัวก็ได้ไปครับพี่น้องลุยกันครับ หลังแรกครับ อืมมิดอิ่มขิมพี่น้องเอ้ย อ่ะเก็บครับ ได้บ่ได้ก็สร้าง อ่าพี่น้องเอ้ยรอบสองนี่ โว้ยดำคือลือพี่น้องเอ้ยวุ่นขี้ไต <laughs> ว้า บ่คือดอกครับ หยันทรงบ่เคยดีอยู่พี่น้องเอ้ย เออเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว หลังนี้กลับหาย เดี๋ยว เห็นเสือกเห็นเสือกโอ้ยพี่น้องเห็นโตแล้ว อืม อืมเก๋วบัดที่นี่ เฮ้ยมันออกดึกอีหลีวะพี่น้อง วาอยู่ หัวคำบ่ติดเมื่อกี้นี่ เออ อืม อุดหลุดเลยพี่น้องนี่มีไม้เลยนี่ มันอ่อนอยู่นี่ เฮ้อ วาอยู่ อืม เก๋วๆพี่น้องอีกแต้มครับ เอา ถือว่าคุ้มค่าแล้วพี่น้องสี่แต้มแล้วครับ เอ้ยกลับหายกลับหายพี่น้องแต้มนี่ เฮ้ย โอ้ พี่พี่น้อง ได้ยินแต่เสียง โอ้ พี่ครับ บักคำบักคำ โอ้ ปาดบักคำต้นไงครับ โอ้ขออนุญาตไปชีพเลยพี่น้อง <laughs> เบิ่งไม้สองกันพี่น้อง เฮ้ยหลังนี่แทบไปได้เบิ่งแรงโอ้มิดอิ่มชิมพี่น้องเอ้ย เบิดโตคักครับเบิ่งส่ง <laughs> มีตัวเดียวแล้วเพราะมันกอน้อยๆครับตรงนี้ สายนุ่งจอนเขาวางไหนพี่น้อง โอ้ย โอ้ย หุ่นแดงมาล้านอยู่หุ่น เฮ้ย ฮะสร้างมันพี่น้อง บ่ถาแล้ว <laughs> ครับผม <laughs> พี่น้องเสร็จแล้วครับสรุปผลงานกันเนาะพี่น้อง <laughs> ครับสรุปแล้วก็ได้บักแผงมาสี่ตัวครับพี่น้อง <laughs> แล้วก็ได้บักคำมาตัวหนึ่ง อ่ะสรุปได้ห้าตัวครับมื้อนี้ ค่ำคืนนี้เอ่อคือสิบ่ได้ เลาะตอนเช้านะพี่น้องเพราะว่าเก็บมาเบิดแล้วครับกับสิบหลังสร้างหน่อย <laughs> มัดละห้าหลังเพราะว่าสร้างหน่อยสิ ว่างเทละห้าอ่าสิเฮ็ดมัดละห้ามัดละห้านี่ครับเพราะว่า กันเจ้าของหลงเจ้าของลืมนะครับ <laughs> ก็ มันบ่มีไม้ครับดักได้ซ้ำนี่ก็ว่าบุญแล้ว <laughs> ตอนแรกสร้างหน่อยดักได้แค่แปดหลังเลยซ้ำ <laughs> เอออีกสองหลังก็เลยไปดักหนูจอนที่เห็นแหละครับ ว่ามันบ่มีหม่องลงเด้เฮ็ดจังได <laughs> อ่ะบ่ถามมันแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> มันบ่มา <laughs> อ่ะ ยังมีความหมายครับพี่น้องเพราะว่าเช้านี้มันไปเฮ็ดงานแต่เช้านะครับมันลำบากเวลามา เก็บมากูนะครับพี่น้องอ่ะแต่ยังพออยู่ได้พอได้พอกินครับพี่น้องอ่ะ บ่ได้หลายก็ ก็ยังถือว่าบ่ฟ้าวเนาะ อืม อ่านี่ก็ถือว่าบ่ฟ้าวนะครับพี่น้อง ก็ยังโอเคนะครับ อ่ะ อ่ะนี่แหละครับผลงานเฮาของค่ำคืนนี้นะครับ ไปพี่น้องก็ยังถือว่าพอได้อยู่ได้กินนะครับ อ่าคลิปหน้าจะไปจังไหนก็ เดี๋ยวสั่งหน่อยอัปเดตอีกทีนะครับเนาะ อ่าขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามนะครับ เอฟ ซี ที่ทำการติดติดตามนะครับ อ่ามีโอกาสนะ เดี๋ยวเราจังว่ากันไหมครับคลิปหน้าเราสิไปทางไหนก็ได้ครับพี่น้องให้สร้างหน่อยหาไม้ก่อน <laughs> มื้อนี้มาแบบลอยๆครับเทิงกินเลี้ยงพร้อมแหละ <laughs> ขาเวลาไปถ้าก็เจ้าตั้ง เวทีตั้งหยังซื่อๆก็เลย <laughs> ดักท่าๆซื่อๆครับ <laughs> โอเคครับเนาะเดี๋ยวค่ำคืนนี้ก็สิได้ขออำลาพาจากนะครับอ่ะ จังใดก็ขอ ให้นอนหลับฝันดีเด้อครับ <laughs> ไปครับสร้างหน่อยก็สิได้กลับบ้านแล้วบัดทีนี้ครับผมสวัสดีครับ